คุณก็อยู่กับผมนะฮะ ในเกม Minecraft พี อี ศูนย์จุดสิบจุดสี่ ใน Minecraft พี อี Block Launcher นะฮะ อันนี้ก็เป็น world ใหม่นะฮะ ที่ผมเล่นได้ เมื่อกี้นะฮะ ส่วน world เก่าก็ หาย อันนี้ผมปิดอันนี้ไว้นะ ขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวๆ ปิด เอาแล้ว difficulty ถ้าอ่านผิดก็อย่ามาว่านะ คือไม่ค่อยเก่งทับศัพท์เท่าไหร่ difficulty คือไม่ให้ monster เกิดนะฮะ ปิดไว้ ท็อตก็ต้องมีจำกัด โอเค ผมก็ได้เคลียร์พื้นที่ข้างหน้าไว้ เดี๋ยวจะทำฟาร์ม โอเค แบตเตือนนิดนึง ขอนอนก่อน เฮ้ยจุนอน เฮ้ย โอเค นี่จะมาเคลียร์พื้นที่กัน นิดนึง ขุดที่ลง ขุดเหมืองดีกว่า นี่เราจะขุดเหมืองกันนะ เอาแถวไหนดี แถวไหนขุดเหมืองดี เอาข้างล่างนี้ดีกว่า ผมก็จะขุดเป็นทาง ลึกลงไปเยอะๆ โอเค มันต้องลึกลงไปอีกนิดนึง อันนี้ก็ผมก็ได้ลง mod มาสาม mod สี่ mod นะฮะ mod แรกคือ mod Too Many Item นะ ใน Block Launcher ธรรมดานะ ไม่ใช่โปร โหลดได้ทุกใน Play Store หรือว่าอะไรก็ได้ Block Launcher Pro ผมยังไม่ดาวน์โหลดนะฮะ เพราะไม่ค่อยมีเวลาโหลด เอ้ย ไม่ได้มีเวลา ยังหาลิงก์ไม่เจอ หาลิงก์หาเจออยู่แล้ว โอเค นี่ผมก็ได้ลง skin Skin Crafter ไม่แน่ใจนะว่าชื่อ skin ถูกหรือเปล่า โอเค ขุด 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 โอเค ปักท็อตตรงนี้ แหลกนิดนึง ลงไปอีกสักสองสามชั้น เฮ้ย โอเค ชั้นนี้แหละพอนะฮะโอ้เจอกาเวลด้วย ถ้าได้ฟิล์มนี่ดีเลย เราก็ได้มาแล้ว ฮะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนึง เพราะมีเวลาจำกัดในการทำคลิป โอเค พอก่อน ลงลึกมากนะ เราจะไปขุด ขุดหญ้านะ เอาซีดมาทำทำ เออ เอาเมล็ดพืชมาทำฟาร์ม ตึ๊ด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  แต่เรายังไม่มีเหล็กเลย ทำไงดี ทำไงดี เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อน โอ้ ต้นไม้สองต้นนี้รู้สึก เกะกะลูกหูลูกตามาก อันนี้ส่วนชื่อชื่อตอน Minecraft ผมก็จะ ตั้งเป็นคล้ายๆซีรีส์เลย หรือว่า Minecraft Survival อย่างนี้นะ เดี๋ยวดูเอาเอง อุ้ยเจอไก่ด้วย ล่อมันเข้าบ้านเราก่อน เฮ้ย เข้ามาเพื่อน เข้ามา เพื่อน เข้ามา เข้ามาเพื่อน เข้ามา เร็ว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  ตึกตึก ไปไหน เฮ้เฮ้เฮ้เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน เห็นแก่เพื่อน เพื่อนเพื่อน เพื่อน ไม่ได้แดกหรอก เออ กูปิดไว้แล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา โอเคนะ เราก็ได้ไก่มาแล้ว <laughs> การล่อไก่หนึ่งตัว มันช่างง่ายได้ แต่ว่าผมจะมีทำฟาร์มไก่ โอเค ได้ต้นไม้มาแล้ว เราจะปลูกต้นไม้กัน ตรงนี้ พื้นที่ก่อน เคลียร์ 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 แตกนิดนึง โอเค ต้นไม้ เดี๋ยวต้อง แถวนี้นะ เราจะปลูกกันเว้นสี่ช่องหนึ่งสอง สี่ ช่องที่ห้า โอเค เราต้องต่อบล็อกหน้าดินให้มันเท่ากัน รับรองว่าซีรีส์นี้หนุกแน่นอนนะฮะ รับประกันได้ จากสินเชื่อธนชัย หนุกไม่หนุกก็มาดูเอาเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเปิด ตอนที่ผมมีแร่เหล็กก่อน โอเคครับ ก็คลิปนี้มีจำกัด เอ้ย คลิปนี้ก็จะมีจำกัดนะฮะ บ๊ายบาย ขอลา